ตรงนี้เป็น ชื่อว่าธรรมราชิกสถูปเป็นสถานที่ที่ พระพุทธองค์แสดงพระอนัตตลักขณสูตร นะโปรดภิกษุปัญจวัคคีย์ ให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ณจุดจุดนี้เอง นะแต่ตรงนั้นคือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็เกิดในโลกนี้ พุทธเจ้ากับครูสันดาเนี่ยองค์แรกเนี่ยในภัททกัปเนี่ยอายุเท่าไหร่ สี่หมื่นปี สี่หมื่นปีเลยนะอายุนะ นะพุทธเจ้าโกนาคมนะลดมาหน่อย สามหมื่นปี พุทธเจ้ากัสสปะ สองหมื่นปี องค์ปัจจุบัน กันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนัตตาราชเสมานาเขเตสมันตาสตโย
พาดพาดไว้ตาก
ไม่มา
เนี่ยพาดไว้ตากไว้เนี่ย
นี่ไงนี่นี่ไง ซักเสร็จแล้วตากให้ ร้านซักตาก แห้งร้านซักแห้ง แต่ไม่มีแต่ไม่มีรีด นะก็รู้อยู่แล้วที่นี่ อ้าว มันมีผัก กินผักไง เดี๋ยวมันก็ไปมันก็ไป มันไม่ได้อยู่กับที่มันไปเรื่อยกิน อิ่มแล้วก็เล่นเล่น เดินเที่ยวเตะเตะไป เดินเป็นวางมาดวางการ เป็นเป็นใหญ่ไง
จราจร
จะไปไหนก็สบาย อ่าข้างหน้ามีสะพานข้ามแม่น้ำ ชื่อว่าแม่น้ำวรุณา แม่น้ำวรุณากับแม่น้ำอสี นะรวมกันเป็นวาราณสี วรุณากับอสีรวมกันเป็นวาราณสีชื่อเป็นที่มาของชื่อ เมืองพาราณสีเลย นี่ก็ขายผักสดนะซ้ายมือขวามือขายปลา
ขายปลา
เออมีแค่นี้แหละ
โอ
ขายป้ลา
น้ำแห้ง
ไม่ค่อยมีน้ำกำลังขุดคลอกคลอง วารุณานี่แม่น้ำวารุณา
ไม่ใช่
ก็ไม่มีน้ำก็กำลังขุดลอกคลอง นะกำลังขุดลอกใหม่ทำใหม่ ดูดน้ำออกแล้ว
นักเรียนกลับจากโรงเรียน
ในหินทรายเนี่ยที่วางขาย
เฮ้ยเจอแป้งโรตีแล้ว
ร้านตัดผมอยู่ข้างทางนะ นะมีเก้าอี้ เก้าอี้ใบกระจกใบกรรไกรใบก็ใช้ได้นะ
โอ้ถังประปา
อ่าก็สามสิบรูปีแล้วนะพี่นะ หัวทางหัวผู้ใหญ่ นะเด็กก็ประมาณสิบห้า นะก็วันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว นะใกล้จะถึง สถานที่ สารนาถ มาสักเก้ากิโลเนี่ยมาแล้ว ก็สถานที่เราจะ เข้าชมให้ก็คือเข้าชมพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์สารนาถ เข้าไปชมเพราะฉะนั้นก็ พิพิธภัณฑ์นั้นก็ ไม่สามารถนำอะไรเข้าไปได้เลย อ่า โทรศัพท์มือถือ กล้องถ่ายรูป นะกระเป๋าใบใหญ่ไม่สามารถเข้าไปได้ นะจะเป็นกระเป๋าเล็กๆได้นะ กระเป๋าคืบสองคืบได้ นะเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ก็ไม่ต้องเอาไปเก็บไว้ในรถนี่แหละ แต่ค่อยลงไป แต่พอดู พิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้พระอันนั้นก็สามารถเอาไปได้ทุกอย่าง เอาไปได้ทุกอย่าง อีกเจ็ดกิโล ที่ก็แปลว่าป่าเป็นที่ นะตกลงประชุมกันแห่งฤาษี นะนั่นหมายความว่าที่นี่มีฤาษีอยู่มากมาย อยู่เยอะ เป็นหมู่เป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นกลุ่ม นะแต่พระพุทธองค์มา มาเพียงเพื่อที่จะมาโปรด
ถ่ายอ้อยทีไปก่อน
นะปัญจวัคคีย์ตอนนั้นนะนะเพราะว่า
เดินไปไกลจานหน่อย
ปัญจวัคคีย์นั้นเป็นผู้ที่ ได้เคยดูแล ตอนที่อยู่ ถ้ำนกกระสริ นะแล้วก็ เป็นผู้ที่มีอินทรีย์ใจกล้า เพียงพอที่จะได้ฟังธรรม นะรู้เรื่อง นะอาคารที่อยู่ด้านขวามือเราตอนนี้ นะก็เป็นอาคารจตุรมุขของนันทิยมานพ ผู้ที่สร้างปราสาทสร้างถวายพระพุทธองค์ แล้วปรากฏว่ามีปราสาททิพย์เกิดขึ้นอยู่บนสวรรค์ พระมหาโมคคัลลานะหอกไปจิวบนสวรรค์ก็เลยถามว่า ปราสาทนี้เป็นของใคร ก็เลยรู้ว่าเป็นของ นันทยมานพ นันทยมานพ นะ เพราะฉะนั้นในบางทีเรา มาดูสถูปเนี่ย สถูปกลมๆ จริงๆสถูปเหล่านี้เนี่ยก็คือ มีความสูงมาก มาก มีความสูงทั้งหมดนั้นหกสิบเมตรด้วยกันนะ นะที่เราเห็นเพียงเมตรครึ่งเนี่ย นะจริงๆมีความสูงถึงหกสิบเมตรสูงกว่าเอานั้นเกือบสองเท่านะ นะ นะจะคัดซิงอำมาตย์ของเจ็ดซิงได้มารื้อ นะได้มารื้อธรรมราชิกสถูปนี่นะตรงนี้เป็น ชื่อว่าธรรมราชิกสถูปเป็นสถานที่ที่ พระพุทธองค์แสดงพระอนัตตลักขณสูตร นะโปรดภิกษุปัญจวัคคีย์ ให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ณจุดจุดนี้เอง นะเดี๋ยวตรงนู้นนะที่สถูปสูง นะเพราะฉะนั้นนี่ชักคสิงก็ได้มารื้อ รื้อสถูปนี่แหละเอาอิฐเอาก้อนหิน นะไปทำทางไปทำสะพาน นะก็เลย ทำให้สถูปนี้ หมดไป นะ ตอนที่รื้อก็ไปตรง ตรงกลางเจดีย์ก็เจอพระอบหิน นะครับเป็นกลมๆเป็นพระอบหินก็เปิดไปก็รู้ว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุ นะตามความเชื่อของชาวฮินดูก็กลัวว่า พระพุทธเจ้าจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ก็เลยเอา พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปลอยที่แม่น้ำคงคาส่วนหนึ่ง นะเทวดาก็อัญเชิญไปอยู่บนสวรรค์แล้วเรียบร้อยแล้ว นะที่จุฬาเกตมณีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นะ และอีกส่วนหนึ่งก็ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์เมืองโกลกาตานี่เอง นะนั่นก็เป็น พระบรมสารีริกธาตุของแท้ที่ได้มาจากที่ตรงนี้ นะพระเจ้าโศกมาสร้างไว้แล้วก็บรรจุเอาไว้ด้วย นี่ก็เป็นผลงานพระเจ้าโศกนะผลงานพระเจ้าโศก นะสถูปเจดีย์จริงๆอ่ะจะสวยมากมีลวดมีลายเนี่ยเห็นไหม ก้อนอิฐก้อนหินที่เรียงไว้นี่นี่ก็คือส่วนประกอบของเจดีย์นี่เองสถูป นะ หกสิบเมตรนะเหลือแค่เมตรครึ่งนะใช่ไหม นะเมตรครึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นที่แสดงอนัตตลักขณสูตรโปรดภิกษุปัญจวัคคีย์ให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ณจุดจุดนี้นี่ นะเราจะไปชมเสาหิน นะดูง่ายๆพระเจ้าโศกจะเป็นอิฐก้อนใหญ่ นะอิฐสมัยพระเจ้าโศกจะใหญ่มาก
อืม
นะมาชมผลงาน ชิ้นบัวแดง ของพระเจ้าโศก ถ้ามาชมฝั่งนี้ก็จะเห็นอักษรพราหมีนะมีอักษรพราหมีอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นอักษรพราหมีนะ นะก็อักษรพราหมีที่พระเจ้าโศก แกะสลักเอาไว้นะเป็นหลักฐานเป็นยืนยัน นะตอนนี้ก็แปลใจความได้ว่าพระเจ้าเทวานัมปิยทัสสี นะเสด็จมานมัสการสักการะสถานที่แสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นะและได้ยกสถานที่ตรงนี้ให้เป็นที่อยู่แก่ภิกษุ ในทางพระพุทธศาสนา นะบุคคลใดผู้ไม่หวังดี นะต่อพุทธศาสนาจงออกไปจากที่ตรงนี้ และมีทรงและทรงมีพระบรมราชโองการให้ประชาชนนั้น รักษาศีลอุโบสถในวันพระด้วยนะ นี่คือใจความโดยย่อนะที่ เขียนไว้สลักสลักไว้ในเสาหินนั่นเอง นะเป็นหลักฐานยืนยันชี้ชัด นะชี้จุดสถานที่แสดงนี้ มาชมกุฏิของพระพุทธองค์ พระมูลคันธกุฎี บางสิ่งบางอย่างตรงนี้เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลบางอย่างก็เกิดขึ้นหลังพุทธกาล ก็จะไม่มีอายุเท่ากัน ถ้าหลังก็ ยุคของพระเจ้าโศก นะ นะตัวนี้ก็เป็นกุฏิของพระพุทธองค์นะมองไปก็จะเห็น นะเป็นพระมูลคันธกุฎี กุฏิหลังนี้มีความสูงหมดหกสิบเอ็ดเมตรนะสูงมาก นะสูงที่สุดในชมพูทวีปเลยนะ นะเป็นแต่ว่าโดนทำลายก็เลยเหลือแค่เสาเห็นแค่เสาไหม นะแต่ถามว่ากุฏิหลังนี้พระเจ้าเคยประทับไหมก็เคยนะ นะเคยประทับที่หลังนี้แต่ไม่เคยจำพรรษา นะครับในพรรษาแรกนั้นมาจำก็ตอนนั้นยังเป็นป่าอยู่ นะยังเป็นป่าและกุฏิหลังนี้ก็มีเกิดขึ้นในยุคหลังหลังที่หลังวัดวัดวัดเวฬุวันไปแล้ว นะจึงมีการสร้างกุฏิในที่ต่างๆนะ นะใครจะเข้าไปไหม อ่า อยากเข้าก็เข้าไป
เราไปจุดเทียนได้ไหม
นะจะได้จะได้ เข้าไปที่จะนมัสการสักการะสักหน่อย ชิ้นเดียว จริงก็อาจจะไม่ใช่คนเชนนะแต่อาจจะไม่กระเทาะออกมันก็ งอกอยู่ดังนั้น <laughs> นะคนเชน นี่ในพิพิธภัณฑ์เดียวอันเดียวเองไม่มีเรียกว่าไม่มี รู้เลยว่าไม่ใช่คนศาสนาเชน นะก็เลยทำกำแพงออกไปเลย นะแต่ก็สร้างมาก่อนกำลังจะยึดตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นก็เจอมากกว่า ห้าพัน องค์ที่เราไปเห็นในพิพิธภัณฑ์ก็เจอนี่ไง อ่านอนละเกะละกะนะโดนทุบโดนทำลายก็ เอาไปตั้งไว้ นะในพิพิธภัณฑ์ มาชมอีกสถานที่หนึ่ง ที่สำคัญตรงนี้
นี่ไง ที่นอนอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็น จุด ที่ยืนยัน ยืนยันว่าฆราวาสก็สามารถที่จะ บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ก็คือยสเจดีย์นี่เอง นะสถานที่พระพุทธองค์แสดงธรรมโปรดพระยสะ นะพระยสะนี่ก็เป็นคนที่อยู่ในเมืองสาพาราณสีนี่แหละ นะเป็นลูกเศรษฐี นะมีภรรยามีคนดูแล ก่อนจะนอนก็มีคนมากล่อมมาร้องเพลงมีเต้นรำดีดสีตีเป่าให้ฟังทุกวันนะจนกว่าจะหลับไปค่อยเลิก นะทุกวันเป็นอย่างเงี้ย พอดีวันหนึ่งยสะก็ตื่นขึ้นมากลางดึก นะก็เห็นพวกนางที่มาดูแลนั่นแหละ เต้นรำ นะบางคนก็นอนละเมอก็มี บางคนก็นอนน้ำลายไหล บางคนก็เสื้อผ้าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวมองไปแล้วเหมือนซากศพ นะก็เกิดความเบื่อหน่าย ก็เลยเดินออกมาจากบ้านแล้วก็บ่นว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ บ่นมาเรื่อยๆนะ เดินทางมาทางนี้พอดีเลย พระพุทธองค์ประทับอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงยสะ นะก็เลยตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้อง นะท่านจงมาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมให้ฟัง ยสะได้ยินเสียงก็เลยเดินทางมา กราบพระพุทธองค์ตรงนี้ พระพุทธองค์ก็แสดง อนุปุพพิกถา ห้า มีทานศีล สวรรค์ โทษของกามแล้วก็อานิสงส์ของการเหลือจากกามนั่นเอง นะตามด้วยอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็ทำให้ยสะนั้นได้บรรลุเป็นพระโสดาบันครั้งแรกเลย นะเช้าขึ้นมาพ่อก็ตามมาอีกทีหนึ่ง นะ พระพุทธองค์ก็ทรงเนรมิตให้พ่อนั้น มองไม่เห็นยสะ นะเพราะว่าถ้ามองเห็นก่อนจะไปอุปสรรคต่อการบรรลุธรรม ก็เลยทรงเนรมิตมองให้มองไม่เห็น นะลูกเศรษฐีก็เข้ามาก็ถามว่าเห็นลูกชายข้าพเจ้าผ่านมาที่นี่บ้างไหม ไหนชื่อยสะ พระพุทธเจ้าก็ดูก่อนท่านเศรษฐีตั้งใจเย็นๆนะท่านจงนั่งลงก่อนเราจะแสดงธรรมให้ฟัง พระเจ้าก็แสดงอนุปุพพิกถาห้าตามด้วยอริยสัจสี่อีกรอบหนึ่ง นะทำให้เศรษฐีนั้นได้เป็นพระโสดาบัน นะหรือว่าได้ดวงตาเห็นธรรม นะพร้อมกับมีดวงตาเห็นยสะยืนอยู่ใกล้ๆใกล้ๆนี่เอง นะเห็นเลย เห็นโดยอัตโนมัติเลย นะ ส่วนยสะนี่ก็ได้ฟังเป็นครั้งที่สอง นะฟังสองครั้งก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลย นะ ยังไม่ได้บวชเลยเป็นพระเลย เป็นพระอรหันต์เลยแล้วก็ แล้วก็ หลังจากพ่อไปแล้วยสะก็ต้องบวช นะเพราะว่าบรรลุแล้วอยู่ในเพศของฆราวาสไม่ได้ต้องบวชตรงนี้ นะพอบวชก็เศรษฐีก็ได้นิมนต์ไปฉันที่บ้าน นะก็แสดงธรรมให้ ภรรยาของท่านเศรษฐีแล้วก็อดีตภรรยาพระยสะ นะก็ได้เป็นพระโสดาบัน นะทั้งคู่เลย นะเพราะฉะนั้น ภรรยาของท่านเศรษฐีหรือว่าแม่ของยศเนี่ยก็คือ อ่าท่านกล่าวว่าในหลวงพ่อหลวงพ่อพระเทพ โพธิเทพหลวงพ่อทองโยพุทธโปรท่านบอกว่าเป็นแม่ของเออเป็นนางสุชาดานี่ นางสุชาดาที่ถวายข้าวมธุปายาส นะ นะครับมาอยู่ที่นี่แต่งงานแล้วมาอยู่ที่นี่ นะแล้วยศโตขึ้นแล้วคือก็ไป ไปถวายทาน ถวายทานที่นั่น ถวายข้าวมธุปายาสทีหลังแล้ว หลังจาก นึกได้นึกถึงได้ว่าโอ้เคยอธิษฐานไว้นี่นะ ก็ค่อยกลับไปทีหนึ่ง นะ อันนี้ก็เป็นยศเจดีย์นะ ท่านอธิษฐานได้นะท่านเป็นการส่วนตัวได้เลย นะความขัดข้องความวุ่นวาย นะจงห่างหนีความไม่ดีจงห่างครอบครัว การงานอุปสรรคหน้าที่ต่างๆนะที่ประกอบกิจการ นะอย่าได้ขัดข้องอย่าได้มีปัญหา อย่าได้วุ่นวาย นะ นะเจอสิ่งก่อสร้างอีกแน่นอน เพราะว่า นะ เพราะไปสีนี่ก็ไม่ใช่พื้นที่น้อยๆนะแต่ขุดได้พอให้เห็นว่า แค่นี้พอ นะถ้าขุดมากไปเนี่ยน้ำจะท่วม นะก็เลยขุดพอประมาณพอให้เห็นหลักฐาน ที่ดีศรีศรีลังกาไกลๆนะ อยู่ฝั่งนู้นเลยนะ วัดศรีลังกา ก็วัดธรรมดาเนี่ยเหมือนวัดไทยอย่างนี้นะ วัดแต่นี่เป็นของประเทศศรีลังกา
เดินเลยเดินครึ่งรอบพอ เขาไม่ให้เดินแล้วเขาให้ไหลให้ลงแล้ว อ้อยลองเดินไปดิเดี๋ยวโดนไม้กั้น <laughs> โดนไม้กั้นแน่เลย
ฝั่งตะวันตกสวรรค์ แต่ว่าเขตระหว่าง ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งตะวันออกก็คือ ฝั่งด้านขวามือ อารตีบูชา อารตีบูชา เป็นการบูชาไฟ ทำพิธีคนศาสนาพราหมณ์คนคณะพราหมณ์ แต่ชุดที่ใส่ด้วยชุดโทตีชุดโทตี ชุดโทตีอารตีบูชา ใครจะมอง